สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านพร้อมเด้อ
ใช่
เป็นรถติด
ติดแล้ว
โอเคติดแล้ว
อาบาย
โอเคไปแล้วทุกคนไปนะโอเคอ่ะพูดถึงเดี๋ยวขอย้อนหลังนิดนึงเห็นบอกว่ามีการแบบเซอร์ไพรส์ของขวัญ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ย้อนหลังให้ดอย
ย้อนหลัง
ใช่ครับก็
เปิดให้หน่อยสิว่ามันคืออะไรเป็นเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
เฮียอยากบอกยังอ่ะ
อ่า ฮะ
ของหนูอ่ะ
ที่เฮียลงอ่ะ
ถ้าของ
ไม่บอกเดี๋ยวก็เห็นเอง
ของนุนิวให้เฮียอะไรอ่ะ
เออเออเออ
ถ้าเป็นของที่เฮียให้ผมมาทุกคนน่าจะเห็นแล้วเป็นกล่องดอกไม้แล้วก็มีเงินอยู่ข้างในครับแต่ว่าของผมอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อให้เท่า
อ่า
ใช่
ไหร่ครับก็เลยซื้อย้อนหลังตอนที่มีเวลาว่างละกันแล้วก็ให้เฮียไปแล้ว
อ่า
ซึ่ง
สิ่งอ่ะ
เป็นอะไรก็ ถ้าเฮียยังไม่อยากบอก
อ่า
ก็จะยังไม่บอกครับ
แล้วถูกใจไหมคะตอนเห็น
เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเอง สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือ ผมเห็นก่อนแล้วนี่เอ๊ะนี่ของใครอ่ะ แล้วหนูยังไม่ได้ให้เฮียนะนี่บอกหนูถ่ายงานอยู่ตรงข้ามครับผมแล้วผมเห็นเอ๊ะอันนี้ของใครเปิดมาสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าคืออะไรรู้ไหมฮะ การ์ดในจดหมาย
เออ
อ่า
เอ้ยเขียนว่าอะไรอ่ะ
Happy Valentine's Day แล้วคือพอยหลักคือ
ไอ้ไป
เอ๊ะ
จุ๊บโบ
เอ
อ่า
แล้วคิดในใจว่า ตอนนี้ก็ถามว่า วาเลนไทน์มันเลยมา15 วัน
เออ
โอ้ยเร็ว
ย้อน
หนูนี่
มาก
หลังนะ
อันนี้ของใครอ่ะ แล้วหนูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ของเฮีย
อ่า
อ่า
หนูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราคิดในใจว่า ไม่มีใครในบ้านที่เขียนคำว่าจุบุแน่ถ้าไม่ใช่หนู
เออ
อ่า
ก็คิดในใจว่าเอ๊ะ น่าจะเป็นหนูก็น่ารักดีครับผม
ก็เลย shot feel ไปเลย
อย่างนี้เรื่องแผนแตกได้ไหมคะแผนแตก
เฮียเห็นก่อนที่ผมจะให้อ่ะครับก็เลยตีเนียนไปว่าไม่ใช่ของผมของคนอื่นนะครับ
เออ เออ เออ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆจริงๆ
ไม่แต่ความตั้งใจของเราจริงๆคือยังไงหนูนิวจะให้ยังไง
คือตอนแรกวางแผนไว้ยังไงอ่ะ
ก็แบบ
เออ
ก็ตั้งใจจะให้เฉยๆนี่แหละครับแต่ว่าเฮียบังเอิญเห็นซะก่อนแบบเห็นถุงวางอยู่แล้วเฮียก็เลยแอบหยิบขึ้นมาดู
ขอโทษ แล้วก็นี่อันนี้ใส่ไม่ดีเองที่แบบเปิดมาปุ๊บเปิดการ์ดเลยนะไม่ได้ถามใครนะ
เฮีย เข้าใจครับ ก็วางอยู่กลาง
เอ๊ะอันนี้ของใครไม่ได้อะไรเปิดมา
เออ
รู้ละของใคร
ของเราแน่เลย
จูบู ไม่น่าเขียนจูบูลงไปเลยครับเนี่ย
แต่ก็ถูก
น่ารักน่ารัก
แต่ก็ถูกใจใช่ไหมครับ
เออ
ถูกใจไหมถูกใจไหม
ถูกใจไหม
ถูกใจสิ
ถูกใจไหมสิ่งของอะไรที่หนูให้อ่ะมีมูลค่าหรือไม่มีถ้าหนูให้ก็ถูกใจอยู่แล้ว
เออหวานเจี๊ยบ
แต่บังเอิญมันมีเรื่องที่ขำเรื่องนึง
ยังไง
ทำไมทำไม
เปิดออกมาแล้วตอนนั้นมีเด็กในบ้านดูดิ คนหนึ่ง เพิ่งซื้อของชิ้นนี้ไปที่ญี่ปุ่น แล้วซึ่ง ซ้ำกับคนนั้น
เออ
ซ้ำเลย
ตอนนี้ก็บอกว่า เอาไปขายที่หนูนี่หนู บอกน้องเขาบอกเอาไปขายทิ้งหนูใช้เอง
เอา
แต่ของเราก็คือจะเก็บไว้ให้เขาไปขาย
เก็บไว้ใช้ไม่อยากให้ซ้ำอะไรอย่างนี้อันนี้พูดเล่นนี่พูดเล่นแต่แค่ขำนะครับ
เออ
อ่ะแล้วจะได้เห็นพร้อมกันเมื่อไหร่
เห็นพร้อมกันเมื่อไหร่
หมายถึงว่าที่หนูอาจจะบอกว่าจะเห็นพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ที่ให้อ่ะเราที่จะได้รู้ว่าคืออะไรไง
เออ พี่ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาใช้ฮะเดี๋ยวก็น่าจะรู้
นี่
ใบได้ไหมเออมันเป็นอ c เซสซอรี่หรือมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชิ้นส่วนของร่างกาย
เนอะ
แขนเหรอคะ
หัวใจเหรอ
หัวใจ
ชิ้นส่วนภายนอกของร่างกาย
อ่า แล้วเราไปทำการบ้านมันยังไงตอนนั้นว่าจะแบบเอ้ยจะเอาอันเนี้ยให้เฮีย
ก็ เดินไปเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเฮียไม่ค่อยได้ใช้อันนี้แบบของแบบนี้เท่าไหร่ครับก็เลยเอาอันนี้ละกันดูแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักด้วย
ปุ๊กปิ๊ก
มีความปุ๊กปิ๊กแล้วก็มีความเท่ด้วย
ปุ๊กปิ๊กจริงครับปุ๊กปิ๊กปิ๊กเนี่ยเท่
ไม่ทันดูแล้วจะหลุดมากกว่าหลุดมาคืออะไร
ถ้าถามอีกนิดนึง
หนู บอกเลยก็ได้ฮะ
เออ
เออ
เออเออ
คือ
กระเป๋า
กระเป๋า
อ่า
มาดูกันว่าจะเป็นกระเป๋าแบบไหน
แบบปุ๊กปิ๊ก
ในนั้นหนูใครกัน
ไม่มี
โอเคก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวว่าจะได้ใช้ตอนไหนเนาะ
ได้ครับ
ครับ
อ่ะ
เรื่องเพลง
พูด อีกเรื่องหนึ่งเห็นเมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์เลยปล่อยมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ
Special Single
ใช่
เพลง
อ๋อใช่ครับเพิ่งปล่อยไปตอน4 โมงเย็นที่ผ่านมาเลยครับก็เพลง
ได้
Special Single ของผมครับเป็น เพลงภาษาเกาหลีทั้งเพลงเลยครับก็ได้มีโอกาส collab กับพี่พอลคิมครับศิลปินชาวเกาหลีครับก็อุ๊ยเพลงเพราะมากๆเลยครับปล่อย MV ไปแล้วด้วยได้ที่พระเอกนางเอกเป็นชาวเกาหลีเป็นนักแสดงเกาหลีมาเล่นให้เลยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆสำหรับผมก้าวหนึ่งเลยครับเพราะว่าได้ทำงานร่วมกับทางเกาหลีจริงๆจังๆเลยครับก็ได้บินไปถ่ายทำที่เกาหลีด้วยใช่ก็แฟนๆก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับ
มันยากนะครับพอเป็นภาษาเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย
การทำงานเรื่องภาษาเรื่องอะไรเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
สำนงสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมก็มีจุดที่ยากเหมือนกันครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้ปกติผมเป็นคนชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วฟังมานานมากๆแล้วครับแล้วก็ชอบร้องอยู่แล้วด้วยครับเรื่องสำเนียงก็อาจจะพอมีพื้นฐานมาบ้าง
นี่
ไม่ใช่พื้นฐานหนูจริง
ไม่แค่พื้นฐานเฉยๆ
ลองทุกภาษาคือ accent นี่คือแบบว่าจริงๆผมว่า มีพรสวรรค์แล้วก็ทำการบ้านมาดีมาก
อ่า แล้วพี่ซีได้ฟังเป็นไงบ้างได้ฟังไหมยังฟัง
แต่มันก็
อะไรนะฮะ
เป็นไงบ้าง
เราได้ฟังยังไงบ้างตอนนั้นแบบ
โอ้ยเพราะชอบมากมันฟังแบบสบายหูแล้วมันรื่นรมอ่ะมันแบบฟังแล้วมันเบิกบาน
เออ
คนต้นๆเนี่ยฮะ
อ่า
เบอร์ต้นๆในการฟัง
แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็จะมีเราอยู่ในนั้น
ไปแจ
ใช
ด้วย
มด้วยค่ะใน
่
MV นอกจากพระเอกนางเอกเกาหลีแล้วมีเราเออ
จะเขินกันไปทำไม
มันเลยกลายเป็นหลุดโฟกัสเลยนะดิวตอนนั้นเป็นไงบ้างที่แบบ
รู้สึก ไม่เราไ
เฮียยังอยู่ใน moment ของเราด้วยในเพลง
ปในฐานะคนไข้
นี่เป็นคนไข้คนพิเศษของผมละกัน
แล้วผมขำมากแล้วแบบตอนแรกที่เล่นอ่ะมัน ไม่ใช่เป็นคนไข้อ่ะแล้วเขาบอกว่าไม่เอาแบบว่ามีความสุข happy แบบนั้นแล้วเราก็ต้องถอดตัวเองมาว่า เราเป็นคนไข้ที่ป่วยจริงๆกับเป็นคุณหมอ บางทีมันคิดเกินเลยไง
เออ
หมายถึงว่าใน MV นะ
อ๋อ
เขาเลยบอกว่าให้ลดความสุขหรือรอยยิ้มหรือว่าสีหน้าสายตาคือมันไม่ชินอะเราอยู่กับหนูมาตลอด
อ๋อมัน happy ไป
มัน happy ไปอ่ะมันเออล้นไงเราก็ต้องลด หนูนอกหนูคุณหมอคุณหมอคุณหมอ
แต่ว่าบทนี้ยาก
สะกดจิต
บทนี้ยากเลย
ก็ ไม่ยากมากหรอก
มันยากตรงที่อะไรเขาเรียกว่าควบคุมความรู้สึกหรือเปล่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตองไงเนี่ยต้องคุมอารมณ์
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นกองเกาหลี
ผมก็ด้วยไม่ใช่แค่เฮียครับปกติเวลาอยู่กับเฮียก็จะแบบยิ้มยิ้มแล้วก็แบบ happy happy แต่ว่าไป
นี่ต้องเป็นคุณหมอ
คุณหมอคนไข้มันต้องมีมาดครับต้องแบบมีความแบบ
เออ
ดู
โอเค
ใช่
ยัง
จริงจังขึ้นมาหน่อย
จริงจังจริงจัง
เอาจริงมีหลุดไหมตอนนั้นหนูไม่หลุดไหมเพราะว่าเฮียบางทีก็ชอบทำ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบว่า
feel จังหวะหลาย
ไม่กล้าช็อตที่นู่นไม่ค่อยกล้าช็อตเท่าไหร่
มีครับ ถ่ายที่นู่นแอ
เราจะพูดอะไรเงียบๆใช่ใช่
บเกรงพี่ทีมงานเกาหลีเหมือนกันครับแต่ก็มีหลุดอยู่แล้วครับแต่ก็เป็นหลุดแบบน่ารักน่ารักแหละครับพี่เขาไม่ได้ว่าอะไรเท่าไหร่
มันตื่นเต้นไหมครับแบบต้องประกบกับว่าดาราเกาหลีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
การทำ
ตอนแรกตื่นเต้นมากเลยครับก็เจอพี่พอคิมหลายครั้งมากๆแล้วครับตั้งแต่ช่วงอัดเพลงอันนั้นเจอกันครั้งแรกเลยครับก็ได้พูดคุยทำความคุ้นเคยกันแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบ คุ้นเคยกันเท่าไหร่ครับยังเกรงๆอยู่แล้วก็เจอครั้งต่อไปก็ได้ถ่ายนิตยสารด้วยกันก็อยู่ด้วยกันแบบ ประมาณครึ่งวันครับแล้วก็ได้ถ่าย MV ด้วยกันด้วยได้ถ่ายใช่ครับเดี๋ยวมี live session ด้วยครับถ่ายมาแล้วเรียบร้อยครับก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับพี่พอคิมมากขึ้นก็เริ่มเกรงน้อยลงครับเพราะพี่เขาแบบน่ารักมากด้วยพี่เขามีความ สมุตมีเหมือนกันนะพี่เขาน่ารัก ชวนอยู่ครับบอกว่าถ้ามาไทยบอกเลยนะครับ
โปรเจกต์อื่นๆในส่วนเกาหลีจะมีให้เห็นไหมคะทั้งหนูแล้วก็เฮียเลย
โปรเจกต์อื่นๆนะครับก็ในอนาคตไม่แน่ครับอาจจะมีอีกครับแล้วก็ในอนาคตตอนนี้มีอันนี้เป็น special single ของผมนะครับยังไม่ใช่ซิงเกิลที่3ก็ในอนาคตอาจจะมี special single อื่นๆอีกก็ได้ครับ
หรืออาจจะได้ collab แบบว่าคนทั่วทวีปก็เป็นได้ ไม่อยากนะ
ครับ
มันเป็นความฝันของศิลปินจริงๆนะได้แบบว่า go inter ได้ไปร้องกับศิลปินที่เราชอบ
เรื่องโปรโมทที่เกาหลีก็จริงๆตอนแรก plan ไว้แล้วครับตอนแรกอะล็อกวันไว้แล้วแต่ว่า
เดี๋ยวรอก่อน แม่รอแป๊บนึง
เหมือนตารางของพี่พอคิมเขาเกิดมีการเปลี่ยนแปลงกันทันหันครับก็เลยทำให้คิวไม่ match กันครับกับทางของเราแล้วก็ทางพี่พอคิมก็เลย อาจจะต้องโปรโมททางช่องทางอื่นแทนครับใช่ก็เดี๋ยวต้องมีการคุยกันระหว่างทางเรากับทางเกาหลีด้วยว่าเราจะโปรโมทยังไงบ้างครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็มีโปรโมททางออนไลน์ของที่เกาหลีด้วยอยู่แล้วครับแล้วก็ของทางเราด้วยแล้วก็อยากจะฝากแฟนๆด้วยครับให้แบบอยากให้ช่วยแชร์ต่อผมคิดชื่อน้องออกแล้วครับวันก่อนผมลงแบบว่าแบบน้องคนนี้จะชื่อน้องอะไรดีเพราะว่า รักแท้ผมไม่ได้นอนรักแท้แล้วคนนี้น้องเอ๊ะแล้วก็น้องคนนี้แฟนๆบอกว่าเรียกน้องดอกไม้ไปแล้วแต่รู้สึกว่า ผมชอบน้อง Blooming เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบอินเตอร์ครับ
อินเตอร์
งั้นแปลว่าถ้าแปลไทยก็น้องบาน
อย่าบานเยอะน้องดอกไม้บานดีกว่า Blooming
อ๋อโอเคน้องดอกไม้บานเข้าใจไป
มีน้องบลูมิ่ง
อย่าตัดอย่าตัด
แปลกๆน้อง Blooming ครับเอาน้อง Blooming ละกันครับฝากแฟนๆช่วยแชร์ต่อด้วย
อ่า ครับทางพี่แจ๊คครับพี่แจ๊ค
ล่าสุดเห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ซื้อบ้านด้วยกันนี่จริงไหม
พร้อมกัน
ซื้อบ้านพร้อมกัน
ซื้อบ้านพร้อมกัน
พร้อมกัน
พร้อมกันอยู่ด้วยกัน
ไปแล้ว
พี่แจ๊คพี่แจ๊คโก
บ้านพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เลย
พร้อมกัน
จริง
แบบว่าเฮ้ยจะแบบซื้อเป็นบ้านหลังคู่กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะหรือว่า
นี่เป็นต้องถอยอีก
ก็วันที่บินกลับมา คุณแม่ก็คุณแม่คุณพ่อหนูมารับพอดีก็ชวนไปดูบ้านอยู่เลย แต่ก่อนหน้านี้เราก็ดูมาบ้างครับผมแล้วก็แนะนำหนูแล้วก็ทุกวันนี้ก็เห็นบ้านตรงไหนก็ส่งให้หนูดู ครับผมใช่
มีห้องหนูไหมห้องหนู
ห้องแบบพิเศษแบบ
อะไรนะครับ
ห้องให้หนู
ถ้าหนูมาอะไรเงี้ยหนูนั่งได้
เออ
บ้านหนูแพงหนูไม่ไหว
คนเดียว
ไม่ ก็กับ ที่ดูก็
ก็มาเดินก็มาเดิน
ก็แพง
ไม่ดีแล้วก็ซื้ออยู่ไปก็อยู่ตลอดไงให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ แต่ว่าต้องดูหลายที่เลยครับเพราะว่าแบบจะซื้อบ้านครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยครับไม่รู้ว่าจะเอาที่นี่ไหมด้วยครับต้องดูอีกหลายที่เลยอาจจะไม่ได้ซื้อในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำเราก็ดูไปเรื่อยๆ
ใช่
เฮียช่วยน้องดูยังไงบ้าง
เราก็ส่งผมว่าชอบดูบ้านมากทั้งแบบภายนอกภายในหรือว่าไว้ในรอบนอกของบ้านอะไรเงี้ยผมเรารู้สึกว่าอันเนี้ย
ช่วยน้อง
มันดูแบบว่าเออน่าจะเข้ากับหนูก็ส่งให้หนูก็ให้เรทราคามาว่าประมาณไหนอ่ะเราก็ลองส่งแถวนี้ให้ดูแล้วก็ หลังประมาณนี้อะไรเงี้ย
แล้วบ้านหนูเหมาะควรจะเป็นบ้านยังไงคะบ้านที่ร่มเย็น
เออ
แล้วที่คิดแล้วเห็นว่าเหมาะกับน้อง
แล้ว
หนูชอบแบบบ้านแบบว่าสงบสงบครับผมใช่ไม่มีลิฟต์อย่างนี้
ไม่มีลิฟต์ครับ
ใช่คุณพ่อบอกว่าไม่ค่อยชอบลิฟต์นะผมแบบเหนื่อย ถ้ามีลิฟต์ก็ไม่ขึ้น
ครับชอบบ้านแบบที่หมู่บ้านน่าอยู่ ดูมีความร่มเย็นครับแล้วก็อาจจะ
ครับผม
ไม่ได้ถึงกับ private มากขนาดนั้นครับเพราะถ้า private มากๆก็จะเหงา
เออ
เหงาอยู่เหมือนกัน
แล้วที่เฮียส่งให้ดูมันมีเข้าแก๊ปเราบ้างไหมอะไร
ถูกใจเออ
มีครับที่เฮียส่งไอเฮียส่งมาหลายที่เลยแล้วก็ไปดูที่เฮียส่งมาแล้วด้วยครับใช่ก็ชอบนะไปดูมาแล้วชอบครับแต่ว่า อาจจะยัง ต้องดูที่อื่นด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องในการซื้อบ้านมันโห กว่าจะซื้อกว่าจะต่อเติมจริงๆเราซื้อไปก็ต้องเสียเวลาแบบนัดเรียนดีไซน์ต่อเติมแบบโหเป็นปี
มันใหญ่
ครับผม
ใช่
ก็เลือกหาสิ่งที่ดีที่สุด
โอเค
โอเคค่ะ
เรียบร้อยครับ
อ่ะยังไม่พอแน่
โอ้
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ดีใจมากๆเลยครับอยากจะขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ทุกท่านครับทาง แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านด้วยที่แบบเลือกผมกับเลือกเฮียครับใช่ก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้มากๆเลยครับต้องขอบคุณทาง Thailand Social Award
ใช่ครับ
มากๆเลยครับ
จริงต้องขอบคุณแฟนทุกคนทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้เราเห็นอยู่ในแบบโซเชียลอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆที่
เอาอีกเหรอ
เฮียที่ตก
เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ร่วมกัน ชูเราสองคนขึ้นมา พูดขนาดนั้นเลย ประมาณนั้น
ก็ที่เราแบบเพราะแฟนๆเลยครับทำให้เราแบบมีทุกวันนี้ได้ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
โอเค
โอเค
เรียบร้อยครับ
อ่ะ insert จ้าถ่ายรูปสวยๆ
อินเสิร์ตจ้า
ก่อนนะก่อนนะ
จ้า
ถอยหลังนิดนึงครับพี่